ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชม ลูกไม้สีชมพู ดอกที่สองนะครับ สวยงามมากนะครับต้นนี้ เดี๋ยววันนี้ลุงยาจะต้องเปลี่ยนดินนะครับเพราะว่าดินเขาน้อยนะครับ ระบบต้นยังเล็กอยู่นะครับสำหรับ ต้นนี้นะครับ ทรงสวยมากทรงสวยมากแล้วก็สีสันที่โดดเด่นเลยนะครับ แล้วก็กลีบ ที่งอสวยมากนะครับก็คือ กลีบน่าจะ7กลีบตอนนี้น่าจะ7กลีบขึ้นแล้วนะครับ กลีบเยอะกลีบเยอะนะครับดอกนี้ แต่เกสรยังไม่สมบูรณ์นะครับจะเห็นว่าช่วงกลางยัง แคระแกนอยู่ก็คือดอกยังไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับถ้าดอกสมบูรณ์เกสรเขาก็จะเต็ม นะครับดอกที่สองนะครับดอกนี้ สีชมพูชัดๆเลยนะครับต้นนี้ถือว่าเป็นลูกไม้สีชมพูที่ สมบูรณ์แบบสวยสวยที่สุดในเวลานี้นะครับสำหรับลูกไม้สีชมพู นะครับ สวยงามมากเลยนะครับต้นนี้ ถ่ายรูปขึ้นด้วยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ดูกลีบสวยๆนะครับ สวยมากนะครับท่านผู้ชม ลูกไม้สีชมพูนะครับ เกสรจะออกชมพูเข้มๆนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เกสรเข้ากับกลีบเขาเลยนะครับก็คือชมพู นะครับ หรือสีส้มนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรารอดอกต่อไปให้เกสรเขาเต็มนะครับเราจะดูความสวยงามอีกครั้งหนึ่ง ลุงยาก็จะเปลี่ยนกระถางดินใหม่ก็จะใช้กระมังแล้วก็เพิ่มดินนะครับ เพื่อจะดูทรงดอกเขา อีกครั้งนะครับท่านผู้ชมนะครับสวยงามมากนะครับต้นนี้ เป็นลูกไม้ที่ ลุงยาชอบมากที่สุดเลยนะครับต้นนี้ลูกไม้สีชมพูนะครับ ต้นนี้เป็นลูกไม้ สีชมพูไม่ค่อยเข้มนะครับแต่ว่าเป็นสีชมพูหวานๆอ่อนๆนะครับ ดอกบานวันที่สองนะครับดอกนี้นะครับกลีบ 1 2 3 4 5 6 7กลีบ7กลีบนะครับท่านผู้ชม สีชมพูอ่อนๆนะครับไม่เข้มเหมือนดอกเมื่อกี้นะครับชมพูหวานๆดอกยังแคระแกนอยู่นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าใบยังเล็กอยู่นะครับต้น เพิ่งจะโตนะครับ แต่ถือว่า ต้นนี้ชมพูหวานนะครับก็คือ ดูแล้วสบายตาดูแล้วสบายตาเลยหวานๆนะครับ แต่เรายังดูทรงไม่ได้เพราะว่าต้นยังเล็กอยู่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ สังเกตที่ เกสรยังแคระแกนอยู่นะครับ ก็คือ ระบบรากระบบหัวเขายังเล็กอยู่นั่นเองนะครับท่านผู้ชม เป็นชมพูต้นที่สองนะครับสวยมากต้นนี้หวานๆเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตช่วง ดอกต่อไปลุงยาว่าน่าจะเป็นดอกนี้ดอกจะสมบูรณ์ที่สุดนะครับดอกนี้ก็คือต้องผ่านดอกนี้ไปก่อน ดอกนี้ประมาณ1สัปดาห์เราจะได้เห็นดอกนี้นะครับ เป็นดอกที่สมบูรณ์นะครับ ส่วนลูกไม้เกสรแฟนซี ดอกบานวันที่2นะครับกำลัง จะบานนะครับกลีบเยอะนะครับ9ชั้น ดอกนี้น่าจะถึง10ชั้นนะครับดูจากกลีบแล้วเยอะมากกำลังจะบานนะครับ จะมีสีเหลืองอยู่แถบหนึ่งนะครับ เกสรแดงนะครับดอกนี้ ลุงยาผสม ฝักแรกเดี๋ยวดูฝักแรกที่ลุงยาผสมนะครับ ฝักอ้วนเลยนะครับติดฝักแล้วนะครับฝักนี้10วันนะครับที่พยงยาผสม อีกประมาณ20วันก็จะเก็บฝักนี้ได้นะครับท่านผู้ชม ส่วนฝักที่สอง ฝักที่สองก็ อันนี้ครับโตแล้วนะครับฝักที่สองนะครับ ส่วนฝักที่สามลุงยาก็ปล่อยเอ็นลงมาแล้วนะครับ อันนี้ดอกนี้6วันแล้วนะครับฝักที่สามนะครับ ฝักนี้ ฝักที่สี่ลุงยาผสมเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือใช้เกสร อันนี้มาผสมนะครับ ส่วน ฝักนี้ กับอีกฝักหนึ่งก็จะใช้เกสรสีม่วงมาผสมนะครับท่านผู้ชม นะครับ ส่วนสีน้ำเงินก็คือม่วงเข้มนั่นเองวันนี้ดอกยังไม่บานนะครับท่านผู้ชม นะ น่าจะเป็นบานพรุ่งนี้นะครับ น้ำเงินเข้มเลยนะครับดอกนี้ใส่เกสรแดง อีกต้นหนึ่ง อันนี้ดอกบานวันที่5แล้วนะครับ ก็คือเป็น สีม่วง สีม่วงเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดอกนี้กันดอกนี้ก็จะเด็ด ทิ้งเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับสีม่วงม่วงเข้มเลยนะครับ จะม่วงสีชมพู ม่วงเปลี่ยนเป็นสีชมพูในวันที่3นะครับขออภัยนะครับ เป็นสีม่วงเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับต้นนี้นะครับ ทรงกลีบสวยๆนะครับสองต้นนี้นะครับ สำหรับสี ชมพูต้นนี้ ต้นกำลังโตแล้วนะครับต้นกำลังโตแต่ดอกนี้น่าจะยังคล้ายกันอยู่นะครับ นะครับเพราะต้นยังเล็กอยู่ เดี๋ยวเราอีกประมาณ3วันเรามาชมดอกนี้กันนะครับเวลาดอกบานแล้ว ส่วน ต้นดอกใหญ่ยักษ์นี่บานวันที่2นะครับดอกแรกก็คือต้นเดิมลุงยาขายให้ลูกค้าเมื่อคลิปที่แล้วลุงยาล้างรากขายไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นใหม่นะครับ ดอกยังเล็กอยู่ก็คือต้นนี้ดอก ดอกจะใหญ่ใหญ่ใหญ่มากนะครับอันนี้ถือว่าดอกยังเล็กอยู่ นะครับสีสวยทรงสวยนะครับดอกบานวันที่2นะครับ เริ่มเป็นสีชมพูแล้ว นะครับ เพิ่งจะโตนะครับต้นนี้ ครับ ครับต้นนี้ลุงยาก็ยังขายอยู่นะครับยังมีอีกหลายต้นนะครับสำหรับทรงนี้นะครับก็คือคลิปที่แล้วลุงยาขายไป1ต้น ค่าตัวอยู่ที่490รวมส่งนะครับสำหรับทรงนี้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าดอกยังเล็กอยู่นะครับเพราะว่าต้นยังเล็กอยู่ดอกแรกนะครับ ต้นยังเล็กอยู่นะครับ ก็ทักเข้ามาที่ 0988495318 นะครับ นะครับ ทรงสวยมากนะครับต้นนี้ ดอกบานวันที่2นะครับ